สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นกันนะครับ นี่มีอะไรบ้างมาเปิดโชว์ก่อนเลยอันนี้เป็นไดโนเสาร์ หวงไข่นะครับ นี่ไดโนเสาร์เขาจะลักษณะแบบนี้ นะครับ วนวนวน crocodile นี่ นี่อันนี้ แบบเปิดกล่องนะครับซื้อมาร้อยยี่สิบบาทนี่ดูรอบๆเลย นะ อันนี้เราซื้อมาแล้วเฮ้ยมีไข่ด้วย เดี๋ยวเราจะให้ดูมันออกไข่นะครับ ใส่ไข่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ปิดฝาไว้ นี่โอเคนะ นะครับมันจะออกไข่เพื่อนๆดูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเห็นไหมครับได้ไข่มานะครับ อ่ะ เราจะดูตัวอื่นบ้างนะครับ นี่อันนี้สุนัข dog สุนัข อืม แล้วก็ ตัวไหนอีกนะครับ นี่ dog สุนัขตัวใหญ่บ้างดีกว่านะครับอันนี้คือสุนัขตัวใหญ่นะครับ สีดำนะครับเป็นสุนัขตำรวจนั่นเอง อืมสุนัขตำรวจ อันนี้ก็เป็นไทรเซราทอปส์นะครับ อืม ไทรเซราทอปส์ ตัวดูตัวไหนอีก นี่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  ไดโนเสาร์หุ่นยนต์นี่ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย